สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมระดับของแม่น้ำโขงที่ อำเภอธาตุพนมนะครับ นี่ครับด้านหน้าเราก็คือแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้าม อาจจะเป็น เมืองหนองบกนะครับ เมืองหนองบก ไม่แน่ใจว่าเป็นแขวงคำม่วนหรือว่าสวรรณเขตนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของเรา ระดับแม่น้ำโขงก็รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับ บอกว่าเขื่อนชัยบุรีที่สปป.ลาวได้ระบายน้ำออกมานะครับ และพร้อมกับที่ มีพายุมู่หลานนะครับ พัดเข้าสู่ ประเทศไทยนะครับ ทางภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็ทำให้ระดับของแม่น้ำโขงนี่คือเพิ่มขึ้นนะครับ บางหน่วยงานก็บอกว่าเพิ่มขึ้นถึงเมตร2เมตรนะครับ แต่ด้านหน้าของเรานี่คือเป็นระดับของแม่น้ำโขงที่ อำเภอธาตุพนมนะครับ ยังอยู่ห่างจาก ถนนด้านบนนะครับ พอสมควรนะครับ แต่ล่าสุดนะครับมีข่าวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ว่ารู้สึกว่าแม่น้ำโขงจะล้นตลิ่งนะครับ เพื่อนๆที่ มีภูมิลำเนานะครับ หรือว่าทำงานอยู่ติดกับแม่น้ำโขงก็เฝ้าระวังนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สำหรับตรงจุดนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้าวัดหัวเวียงลังสีนะครับ อำเภอธาตุพนม จะมีพระพุทธรูปนะครับ ใหญ่ สวยเด่นเป็นสง่านะครับ อยู่ ภายในวัด เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ของอำเภอธาตุพนมอีกแห่งหนึ่งนะครับ นอกจากวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนตอนเย็นๆ ก็จะมีร้านค้านะครับ มีประชาชนมา นั่งพักผ่อนนั่งกินข้าวนะครับ ตรงจุดด้านหน้าของเรา บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มๆนะครับ ครึ้มๆ ไม่แน่ใจว่าอีกไม่นานฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ล่าสุดนะครับ ระดับแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย กระแสน้ำก็ เรามองอย่างนี้เหมือนจะไหลไม่แรงนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วน้ำ แม่น้ำโขงนี่จะไหลแรงนะครับ ในช่วงนี้ เพราะเป็นช่วงน้ำหลากนะครับ เป็นฤดูฝน บวกกับเขื่อนชัยบุรีที่สปป.ลาว ระบายน้ำออกมานะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุด นั่งเรือนะครับ จุดผ่อนปลนนะครับ ด่าน ชายแดนพรมแดนชั่วคราวนะครับ ที่จะข้ามไปยังฝั่งโน้นครับเมืองหนองบก แต่ว่าตอนนี้ปิดนะครับปิด ยังไม่เปิด และก็ด้านหน้าตรงโน้นก็จะเป็นตลาดนัดไทยลาวนะครับ เปิดปกตินะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีพ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งสปปลาว ข้ามมานะครับ ก็มีแต่พ่อค้าแม่ค้า ชาวอำเภอธาตุพนม แต่ว่าของเยอะนะครับของป่าของอะไรก็เยอะพอสมควรนะฮะ นี่ครับประตูเข้าวัดหัวเวียงรังสีนะครับ พระพุทธรูปนี่ครับด้านหน้านี่นะครับเป็นจุด ตลาด นัดไทยลาวนะครับ โอเคครับมา รายงาน สภาพระดับของแม่น้ำโขงล่าสุดนะครับ ให้ เพื่อนๆได้ รับรู้แล้วก็รับชมนะครับว่าตรง ที่อำเภอธาตุพนมระดับของแม่น้ำโขงเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ